รู้สึกว่าสนุกดีนะครับ เพราะว่าแต่ละคนคือเหมือนกับเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลย ทุกคนก็เหมือนจะเป็นแบบเพื่อนกันก็จะหยอกแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่ะเรียบร้อยใช่ไหมครับ น้องพลอยครับน้องพลอย น้อง
ครับ แต่พอมาอยู่กับนักแสดงคนที่มีฝีมือก็สบายใจครับ
อ่าโอเค ยิ้มยิ้มบิวยิ้มยิ้มอ่ะไปท่านสุดท้ายครับน้องพีพีครับ
ค่ะในเรื่องก็รับบทเป็นแชมเปญค่ะ
ครับ
ก็ character ของแชมเปญก็สมชื่อค่ะ อร่อย แล้วก็
อื
ซ่าด้วยค่ะมีความเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
ม ครับ ครับ
แล้วก็ที่ไปกับเขาเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเหมือนกัน
อืม
อยู่คณะนิเทศศาสตร์
ครับ
แต่ว่าพอดีว่าเป็นแฟนกับบุรินทร์แล้วก็แบบ ก็เลยอยากไปเที่ยวกับแฟนด้วย
อ๋อหมายถึงว่าแฟนทำ thesis ก็เลยตามมา
อยากไปด้วยแค่นั้น
อ๋อทำไมออกัสมองหน้าแบบอย่างนี้เป็นมีมีอะไรครับออกัส
เพราะว่าความสัมพันธ์มันมีเงื่อนงำแต่ว่า ต้องไปติดตามในภาพยนตร์อีกทีหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
แหม
มีมองคอนด้วยเมื่อกี้
มองมองแบบ ตั้งใจจ้องเพื่อให้พี่ถามอย่างนี้เลยนะ <laughs> อ่ะทีนี้มันเรามาทำมาถามถึงขั้นตอนการถ่ายทำดีกว่าเนาะเพราะว่า ในเรื่องนี้ผมถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ ลงทุนค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็น ซี จี เรื่องแรกๆที่ทำได้เนียนตาที่สุดพี่บอย ใช้ไมค์สิครับพี่
ครับ
พี่ตอบอย่างนี้ผมก็ไม่ได้
ครับครับเดี๋ยวเริ่มใช้
<laughs> คือพอเราได้ดูอย่างนี้พี่บอยมีการวางแผนในการถ่ายทำมันต้องยากมากแน่ๆเลยใช่ไหมพี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็อย่าง งานงานชิ้นเนี้ยครับที่ที่ทำนะครับก็มีปรึกษากับบริษัทฉายาพิกเจอร์ก็ทำทำ
ครับ
ซี จี ครับ
ครับ
เป็นเป็นบริษัทที่มาเปิดใหม่ที่ประเทศไทยทำ ซี จี ให้มาเวลให้ฮอลลีวูดครับ
โอ้ใช้ระดับนั้นเลย
ทำทำทำหนังนอกมาเลยครับแล้วเราก็ปรึกษากันในกลุ่มครับก็จะมีคุณปู้คุณหญิงนะครับที่เราไปดูงานเขาที่ที่ที่บริษัท
ครับ อืม
เลยก็เลยกลับมา มาประชุมกันว่าเรามีความมั่นใจที่เราจะทำ ซี จี จระเข้
อืม
ให้เหมือนที่สุดคือผมผมก็มั่นใจครับว่างานออกมาเนี่ย รับรองเลยว่าเป็นจระเข้ที่เหมือนที่สุด ซึ่งเป็น
อืม
ซี จี ครับ
นี่น่าจะเป็นตอนนี้น่าจะเป็นที่หนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็งานของเขาก็ทำระดับระดับโลกเลยครับงานเขาทำ ทำสไปเดอร์แมนทำอะไรอย่างเงี้ยครับงานงานเขาเยอะมากแล้วก็แล้วก็งานของเราเนี่ยก็จะส่งทำต่างประเทศด้วยครับอย่างซิมน้ำซิมเลือดจระเข้พุ่งมาแล้วมันมีมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับต้องส่งต่างประเทศทำ
ครับ อืมอืม โอ้โห
ครับผม
ระดับนั้นเลยนะพี่
ใช่ครับ
โอ้โห
<laughs> แล้ว เราถ่ายเสร็จมาเนี่ยปีปีกว่าครับ
ครับ
แล้วก็ร่วมสองปีแล้วกว่างานจะคลอดออกมาเนี่ยครับ
มันเป็นขั้นตอนการตัดต่อแล้วก็ซี
ใช่ครับ
จี ใช่ไหมพี่
ใช่ครับครับเอามาประกอบ กันที่แลบปุ๊บมันก็ใช้เวลานานครับผม
ทีนี้ผมแอบถามได้ไหมพี่มีเรื่องนึงที่ผมสงสัยมากเลย
ครับผม
มันจะมีฉากที่นักแสดงหลายๆคนจะต้องเจอในภาพยนตร์ใช่ไหม
ครับผม
แล้วต้องเป็นจระเข้อย่างเงี้ย
ครับผม
ทำยังไงพี่ <laughs> ทำยังไงแอบถามนิดนึงทำยังไงพี่
อย่างอย่าง อย่างฉากในถ้ำไงครับ
อ่า
น้องๆมันก็ไม่เข้าใจผมก็เอาเขาไปแอบอยู่ตรงถ้ำผมก็อธิบายอ่ะพวกผมก็จะอธิบายว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีจระเข้มันตามมันจะคลานอยู่ข้างหลัง
อ่า
แล้วก็ให้เขาเล่น acting บางคนก็อย่าง สิบคนนะครับจะมีน้องๆหน้าใหม่ด้วยสิบคนเขาก็จะไม่เข้าใจผมก็ต้องเอาถังสองร้อยลิตรเอามาลากลาก
ครับ อ๋อเพื่อให้ได้ยินเสียงเลย
ใช่แล้วบางคนมันก็หลุดหัวเราะมันก็อีหลงคงเคงอะไรในถ้ำอ่ะ
<laughs>
แล้วก็ต้องทำว่ามันจระเข้มันมาแล้วผมก็บอกกับพลอยว่าพลอยคุณต้องร้องไห้
อ่า
คุณต้องเอาน้ำตา ผมก็จะ mark เลยว่าใครต้องทำ acting แบบไหนเพราะนั้นไม่นั้นมันก็จะเล่นเหมือนกันหมดสิบคนมันจะเล่นเหมือนกันหมดอะครับเข้าใจป่ะครับ
อ๋อ พี่ก็ต้องวาง character ว่าตรงนี้คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้
ต้องวางเลยว่าหญิงครับอย่างออกัสเนี่ยต้องสุขุม
อืม
ต้องเป็นผู้นำต้องต้องต้องมีมีไหวพริบอะครับ
ครับ
ส่วนส่วนส่วนบิวก็ต้องเป็นตัววายตัวแบบ
อ่า
ตัววายอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ผมก็พยายามให้ character แต่ละคนที่แบบแยกกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วส่วนส่วนแต่ละ cut แต่ละ scene เนี่ยหญิงก็จะเป็นคนดูเรื่อง acting ครับเรื่อง acting เรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยความต่อเนื่องของของตัวละครครับผม
อืม อืมทีนี้ผมสงสัยครับ
แล้วก็สร้างผมสร้างกันเองนะครับพล็อต
หมายถึงว่าเป็นพล็อตกันเอง
ใช่ครับพล็อตกันเองขึ้นมาว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไปป่าแล้วไปเจอไปเจอจระเข้ยักษ์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหญิงเขาก็ให้โจทย์มาว่าเฮ้ยบอยมันมันจระเข้ธรรมดาแบบบ้านเราไม่ได้มันต้องใหญ่มันต้องมันต้องสามารถงับคนครึ่งตัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อื
เราก็เลยเราก็เลยทำพล็อตขึ้นมา
ม ครับ
พล็อตขึ้นมาแล้วก็ทำบทภาพยนตร์แล้วก็นั่งคุยกันจนจบจนออกมาเป็นผลงานนะครับ
กว่า
อืมมันก็คือของปลอม
อืม
งับขึ้นมาก็แบบหืมก็แค่เนี้ย
อ๋อ
จริงๆก็แบบ
อืม
ก็เลยต้องแบบเช็คบางคนได้ห้าคนนี้ได้บางคนก็หลุดอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ต้องอาจจะมีนิดๆหน่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ตามประสบการณ์ที่แต่ละคนได้เรียนรู้มา
แต่ว่าน้องๆเก่งเรียนรู้ได้เร็ว
อืม
นะ
ในห้าคนนี้เอาเฉพาะห้าคนนี้นะ คนไหนผู้หญิงหนักใจน้อยที่สุดเออน้อยที่สุดนะไม่ใช่มากที่สุดน้อยที่สุดเออ
ใจน้อยที่สุดอะ
<laughs> เริ่มเลิกลักเลิกลักกันแล้ว
ทุกคน
เริ่มเลิกลักเลิกลักกันแล้ว
ไม่นะคะไม่หนักใจเลยอันนี้เอาจริงๆนะคะ
ครับ
คือการทำงานห้าคนนี้คือแบบมืออาชีพ
ครับ
จริงๆตอนแรกหวั่นเหมือนกันว่าหลายคนจับปูใส่กระด้งเปล่าจริงๆแบบว่าไม่เลยไม่เลยคือแบบพอบอกว่าทุกคนพร้อมทุกคนถ่ายคือจะไม่มีการเล่นเลย
อ่า ครับ
ไม่มีจริงๆค่ะน้องโอเคมากทำไมใส่นะทำไมก็
ทำไมเอาโดนสูบซิบกันเถอะ
ไม่มั่นใจตัวเองไม่โอเคค่ะไม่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 หนักใจกับน้องๆใช่ค่ะ
ครับ เลย ครับเอากัดเหมือน
แต่จะจะมีคนหนึ่งที่แบบว่าแต่แต่ไม่ได้หน้ากล้องนะหลังกล้องอาจจะได้ยินเสียงพลอยตลอดเวลาคือจะไม่เหงาเลยพลอยพลอยเป็น
อ๋อ เอาพลังพลังเขาเยอะ
ใช่ค่ะ
คนที่สร้างสีสันให้กับ
ใช่
เออ
กอง
แล้วคนที่เมาคือกับพี่ฟุ๊กนี่แหละค่ะโดนกันตลอด
เรา
แบบว่าผู้กำกับคือบอกว่าไอ้สองคนนี้คุยอะไรกันอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
เอากัดเหมือนมีอะไรจะพูดเมื่อกี้
ป่าก็จะแซวเฉยๆแต่ไม่ดีกว่า
ทำไมฮะ
เดี๋ยวโดนเล่นงานคือ
เอากัดเคยร่วมงานกับพี่บอยกับพี่หญิงมาก่อนป่ะ
<laughs>
ไม่เคยเลยครับ
ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกเลย
เจอเขาสองคนนี้ครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
เอ่อต้องบอกก่อนว่าตอนแรกได้ บทมาเนี่ยคือชอบมากเพราะเป็นคนชอบชอบดูหนังฝรั่ง
อืม อืม
แล้วแนวแบบจระเข้แบบ งูอนาคอนดายักษ์อะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ติดต่อมาเราอ่านไปนิดนึงคือสนุกมากรับเลย
อ่า ครับ
แล้วพอได้มาคุยกับพี่บอยพี่บอยก็คือน่ารักแล้วก็ใจดีมากครับแล้วก็เอ่อได้รู้ว่าเป็น ซี จี ระดับฮอลลีวูด
อืม
ยิ่งเรายิ่งมั่นใจและยิ่งอยากเปิดกล้องมากอยากทำงานกับพี่ๆมากใช่ครับ
อืมเราเอากัสเอาหนังอีกสี่เรื่องนะลูก
ยินดีครับพี่ยินดีครับ
ออกัสพอได้เห็นตัวอย่างเมื่อกี้ตัวเองรู้สึกยังไงบ้างกับตัวอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นไป
ก็รู้สึกว่าที่เราทำงานมาเนาะผ่านมานานแล้วว่าเราก็อยากได้ดูมากแล้ว ซี จี ออกมาก็คือตื่นเต้นครับแล้วก็ เราคือเราทุกคนไม่ได้ดูหนังเลยซึ่งจริงๆพี่บอยให้เข้าไปดูได้บ้างนะแต่เราก็คือแบบตั้งใจที่จะไม่ดูเพราะว่าอยากดูแล้วก็ตื่นเต้นไปกับคุณดูทุกๆคนอยากดูพร้อมทุกคนเลย
อ่า
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาซื้อตั๋วนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เอากัน
ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้ครับ
ครับยี่สิบเอ็ด น้องฟลุ๊คครับ
ครับ
ได้เห็นตัวอย่างเมื่อกี้ไปรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก ตื่นเต้นครับ คืออยากรอดูพร้อมกับทุกๆคนเหมือนที่ออกัสบอก เหมือนพี่บอยเขาก็จะมีแบบบางซีนที่เขาแบบตัดเสร็จมาให้เราได้แบบ เขาเรียกว่าให้เราดีใจชื่นใจบ้างอะไรเงี้ยที่เราถ่ายกันไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็ทีนี้เราก็อยากรอดูที่มันเป็นแบบเวอร์ชั่นเต็มๆที่พร้อมจะฉายบนจอแล้ว
อ่าอ่า อืม อืม
ก็รอดูพร้อมกันทุกๆคนครับ
เออเดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งคิดได้ฟลุ๊คในภาพยนตร์เรื่องนี้ฉากไหนที่รู้สึกว่าเล่นยากที่สุดเออสำหรับฟลุ๊คเลย
โอ้น่าจะฉากเขาเรียกว่า ฉากตะโกนเรียกทุกคนให้หนีให้วิ่งอย่างเงี้ย
เพราะว่าอะไรทำไมทำไม
เจ็บคอ
อ๋อ
<laughs> คือคนสิบคนนะแต่ละคนแล้วคือเราต้องแบบว่าทุกคนก็จะแบบว้าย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 อะไรเงี้ยทุกคนก็จะกลัวจระเข้กันไงเราก็จะแบบเวลาเราซีน
โอ้โห โอ้ อ่า อ่า
ผู้นำเออ
เออ
มันอยู่บนเรือเนาะแล้วมันพื้นที่แม่น้ำมันกว้างมาก
เข้าใจ
ใช่ครับ
อ่า
อย่างเงี้ยครับตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินกันเงี้ย
อืม
เพราะมันมันอยู่
ค่ะ
ประมาณนั้น
ห่างกันใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมันมันเหนื่อยฮะซีนนั้น
อ๋อ มันเขาเรียกว่ามันใช้พลังเยอะ
ใช้พลังเยอะครับ
น้องพลอยไม่น่าจะต้องถามเลยเพราะน้องพลอยเก่งอยู่แล้วเราข้ามน้องพลอยดีกว่า
ข้ามข้ามข้ามเลยหนูไม่มีอะไรจะพูด
แล้ว น้องพลอยมีฉากที่ยากไหมสำหรับตัวน้องพลอยเองมีไหม
ฉากที่ยากเหรอคะ หนีทำเป็นนึกก็ได้
ไม่มี
เรานึกไม่ออก ทำท่าเป็นนึกเฉยๆฉากที่ยากเหรอคะ
เอาเอาถ้าถ้าถ้าพลอยไม่มีเอาฉากที่น้องพลอยประทับใจดีกว่าประทับใจดีกว่าอ่าอ่า
โอเคฉากที่ประทับใจคือ
อ่า
เป็นซีนแบบว่าจริงๆพอประทับใจหลายซีนค่ะแต่ซีนที่พอแบบตาตึงก็คือเป็นซีนแบบเล่นกับเอ้ยไม่ใช่เล่นกับเป็นซีนระเบิดอะที่เราเล่นด้วยกันหนีระเบิดซึ่งชีวิตเนี้ยพลอยไม่เคยเล่นซีนที่เกี่ยวกับไฟมาก่อนคือพลอยเป็นคนกลัวมากหนูก็นึกว่าแบบ
ใช่
อ๋อ
ไฟลูกเล็กๆ
ระเบิดใหญ่มากแล้วคือแบบ
อ๋อ อ๋อ
ใช่
สร้างความเสียหายบ้านระเบิด
อ๋อ
บ้านระเบิดแล้วเขาบอกลูกเล็กๆนะแบบระเบิดอะไรเงี้ย
อ๋อ เรื่อง
แบบร้อนมาก
ร้อนมาก
เรื่องต่อไปพี่แนะนำให้พลอยสืบประวัติของผู้กำกับก่อนนะครับเพราะผู้กำกับคนนี้เขาสนิทอยู่แล้ว
จริง ค่ะ
ว่าหนีแค่จระเข้สู้กับจระเข้อย่างเดียวให้สู้กับคนด้วย
นี่
ได้บูนะเรื่องนี้
นี่ เขาบอกว่า reference เขามาจากอาหลองคุณฉลองภักดีวิจิตรนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ reference เขามาจากตรงนี้เลยต้องระเบิดให้ร้อนๆให้ไฟแรงๆ ต้องเรื่องอะไรอาลองก็เป็นที่ปรึกษาของหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยอาลองว่าฉากนี้ทำเล็กๆไม่ได้ต้องใหญ่จริงๆอยากจะให้ใหญ่กว่านี้ด้วย
ค่ะ
<laughs> ออกัสด้วยเหรอ กันกัน
ต้องต้องปกป้องเขาแต่หน้าผมเหวอก่อนแล้วอะ
จริงเหรอ
ให้ความร้อนมันมาแบบโอ้
อ๋อ กันก็ไม่เคยเล่นกับเอฟเฟกต์อย่างนี้เหรอ
ไม่เคยเคยแต่โดนลูกปืนไม่เคยโดนลูกระเบิด
อ่า อ๋อ
ใช่ครับซึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีมากๆครับ
ต้องจับมือกันวิ่งอะพี่ แต่พี่ออกัสนี่วิ่งนำหมดไปนู่นเลยอะ
อ๋อ
แบบรอด้วย
แล้วบิวครับน้องบิวมีฉากไหนที่รู้สึกประทับใจเป็นพิเศษไหมครับ
ครับผม เอ่อนั่งบนแพเนาะ นั่งบนแพที่กาญจนบุรีเพราะรู้สึกว่าฉากนี้มัน
ครับ
ออกมายากมากเลยนะเพราะว่าการบังคับแพแล้วมันแบบว่าต้องผ่านช่องเขาที่โค้งอะไรอย่างนี้ด้วยฝนตกด้วยอะไรหลายๆอย่างคือกว่าจะผ่านมาได้นั่นนะฮะยากครับใช่ครับ
ยากใช่ไหมครับแล้วมีฉากที่รู้สึกว่า สำหรับตัวเล่นยากมากฉากนี้ฝืนใจมากอะไรมีไหม
ฝืนใจนะฮะ
มีไหมยากๆแล้วแบบเล่นไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อุ้ยมัน พูดไม่ได้จะ spoil
อ๋อย
ใช่ฮะพูดไม่ได้เลย spoil
เดี๋ยวบอกนะไปเข้าคู่กับออกัสนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ใช่
สลับดอก
ไม่ใช่ไปสายวายกันนะไม่ใช่นะเดี๋ยวพูด
ถึงบอกให้พูดไม่ได้
อ๋อ เดี๋ยวไปรู้ซะแล้วกันแล้วพี่พีครับน้องพีมีฉากไหนที่รู้สึกว่าประทับใจเป็นพิเศษไหมครับ
โหจริงๆประทับใจทุกวันที่ไปถ่ายนะคะจริงๆแล้วอะแล้วก็ฉากที่คิดว่าแบบ มันมันอยู่ในใจก็คือฉากที่อยู่ในถ้ำนั่นแหละที่บอกว่าเราแบบว่าแอบแอบกันอะคือจริงๆอะในฉากมันก็ดูเหมือนแบบแค่เราหนีใช่ปะแต่คือตอนนั้นเรารู้สึกมันสนุกมากอะเพราะว่าเราเข้าไปตั้งแต่เช้าแล้วออกมาอีกทีคือแบบมืด แล้วเรางงมากแบบคือไม่หิวกันเลยแบบสนุกมากไม่รู้ว่าแบบสนุกอะไร
สนุกเพราะว่าเจอเพื่อนๆเมาส์กันหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ก็ด้วยค่ะแล้วคือแบบในถ้ำคือเสียงก็ก้องแล้วก็จะ ตลอดเวลา
อ๋อ
ค่ะโดยเฉพาะน้องพลอย
น้องพลอยเป็นผู้หญิงที่ energy เยอะอันนี้ผม
มากๆค่ะ
การันตีเลยนะครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถามพี่หญิงบ้างในพี่ในฐานะที่พี่หญิงไปกองทุกวันแล้วก็เป็น acting ดูภาพรวมการแสดงด้วยมีอันฉากไหนที่พี่ตัวพี่หญิงเองนะส่วนตัวพี่นะรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษนะ
ประทับใจเป็นพิเศษใช่ไหมคะ เป็นฉากที่น้องๆแต่ละคนเนี่ย เริ่มที่แบบว่า เห็นเพื่อนๆ เริ่มโดนกินโดนกิน แล้วมันมีความรู้สึกว่าความเป็นเพื่อน
อ๋อ
มันเริ่มก่อให้เห็นการเห็นแก่ตัวที่คุณเห็นแก่ตัวมาเนี่ย มันต้องรักกันแล้วนะ
อื
มันต้องช่วยปกป้องกันแล้วนะ
มอืม
แล้วมันรู้สึกว่า ความเป็นมนุษย์อ่ะมันจะออกมาตรงนั้นเลยค่ะว่าฉันต้องรักเพื่อนต้องช่วยเหลือกัน แล้วมันแบบกินใจอ่ะ
วัดใจกันเลย
ใช่
อ๋ออ่ะพี่บอยครับ
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้กำกับเลยผมเชื่อว่ามันต้องมีฉากหนึ่งที่พี่รู้สึกว่า ยากที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องมี คิดว่าอันไหนครับพี่
เป็นฉากที่ จระเข้พุ่งขึ้นมาจากน้ำมาแล้วงับโดรนครับเป็นฉากที่ยากมากครับแล้วก็ต้อง mark frame แล้วต้องเอาแพไปลอยไว้กลาง
กลางน้ำ
ใช่กลางน้ำแล้วก็ติดระเบิดด้วย
ติดระเบิดด้วย
เพื่อเพื่อจะเอาน้ ให้ระเบิดขึ้นครับมันมันมันยากมากแล้วก็แล้วเราก็ทำออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นช็อตช็อตนี้ด้วยครับที่ต่างชาติให้เอาขึ้นขึ้นหัวก่อนเลย
อ๋อ
เป็นช็อตนี้ด้วยครับครับผม
นี่เป็นฉาก
ดีครับเลยนะ
จับตาดูให้ดีครับน้องผมคนนี้นะครับจะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างยิ่งใหญ่ครับคนนี้เอา
ทำถูกแล้ว
โอ้โห
กันพร้อมแล้วเชิญครับ
ยิ่งใหญ่เพราะพี่เลย ครับก็
เชิญครับ
ก็อยากจะฝากอมตะพันธุ์สยองด้วยนะครับผมคิดว่าหนังแนวนี้นะครับเอาตัวรอด survival อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีในไทยแบบเนี้ยนานแล้ว
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ได้ ซี จี ระดับฮอลลีวูดมาด้วยซึ่งมั่นใจได้เลยว่า ซี จี ของเราแบบสุดยอดมากครับผมแล้วก็เนื้อเรื่องสนุกครับรับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนก็ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับกับอมตะพันธุ์สยองครับอ่ะแล้วโอกาสนี้ครับเดี๋ยวจะเรียนเชิญนักแสดงนะครับก็ทีมงานของเราได้ถ่ายภาพร่วมกันก่อนสักช็อตหนึ่งนะครับช็อตแรกครับจะเป็นนักแสดงทั้งห้าท่านแล้วก็มีพี่บอยมีอาเจสุภาพรครับพี่ปู้แล้วก็พี่หญิงถ่ายภาพร่วมกันก่อนในช็อตแรกนะครับเดี๋ยวเชิญทีมงานพี่ยอนครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ผู้บริหารทุกท่านของไผ่ร้อยกอนะครับบุญถาวรแล้วก็ไร้บิยอนครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ตรงกลางก่อนเลยนะครับตรงไหนบอกได้เลยนะครับ พี่พี่สื่อต้องการภาพแบบไหน